ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมแล้วผมก็วันนี้ผมเมฆพุทธคุณนะฮะ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะผม ก่อนนี้นะผมเช่นเคยนะเอามา รีวิวนะผมมารีวิวกริ่งจอมสุรินทร์นะผม เป็นพระกริ่งนะผมเป็นพระกริ่งนะ รูปหล่อนะผม พระกริ่งจอมสุรินทร์ปี13นะผม ก็รุ่นนี้จะมีเหรียญพระผงก็มีนะผม ก็นี่นะผมเป็น ที่อยู่ในคลิปนะผมก็เป็นเนื้อนวะโลหะนะผมนวะโลหะอุดกิ่งเงินนะฮะ ต่อโค้ด ชัดเจนนะผม <coughs> เดี๋ยวขออนุญาตแกะนิดนึงนะผม ก็นี่นะผมเป็นกริ่งจอมสุรินทร์นะผม ก็เป็นพระดีพิธีใหญ่พิธีหนึ่งแล้วผม พิธีใหญ่พิธีหนึ่งเลยนะ นี่ครับผมกริ่งจอมสุรินทร์นะฮะ ก็ปลุกเสกปี13นะผมก็ปลุกเสกหลายเกจิพอสมควรนะผมหลายเกจินะผมหนึ่งในนั้นมีพระอาจารย์ฟั่นหรอครับผมหลวงปู่ชอบหลวงปู่สามนะผมหลวงปู่ขาวอะไรนโยนะผม โดยมีหลวงปู่ดุลเป็นประธานในพิธีนะฮะ ก่อนนี้นะผมจะมาองค์นี้มีเจ้าของแล้วนะผมองค์นี้มีเจ้าของแล้วนะผมก็ก่อนส่งมอบผมขอรีวิวนิดนึงนะผม <coughs> ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะผม สำหรับใครที่สนใจรุ่นอื่นก็ลองทักโทรมาได้นะผมก็ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปเลยนะ นี่นะผมเป็นกริ่งจอมสุรินทร์นะผม อุดกิ่งเงินนะเนื้อนี้จะมีด้วยกันเนื้อ3เนื้อหลักๆนะผมเป็นกริ่งจอมสุรินทร์นะ ก็จะมีนวะโลหะแล้วก็เนื้อเงินเนื้อทองคำนะผม นี่นะผม <coughs> นี่นะผมกิ่งเงินนะผมต่อโค้ด1ชัดเจนนะผม ก็ องค์นี้ก็ นี่ครับผมจมูกร้อยนะผมองค์นี้นะฮะ จมูกร้อยจริงๆนะครับผม แข็งแรงไปนิดนึงนะพี่นะ เห็นไหม จมูกร้อยนะผม ผิวเรียบตึงนะผม <coughs> ก็เป็นพระที่แกะพิมพ์ได้สวยมากเลยนะผม ละเอียดทุกจุดเลยนะผมจมูกนะผมจมูกร้อยเลยนะฮะองค์นี้นะฮะ ส่วนกิ่งนะผมเป็นกิ่งเงินนะผม กิ่งอุดเงินนะผมกิ่งเงินอุดนะฮะต่อโค้ดนะผม ก็วิธีการดูของผมนะผมก็ ต้องดูที่เนื้อพระนะผมผิวพระนะฮะ ผิวพระจะค่อนข้างตึงนะครับผม ตึงนะครับผม โดยการหล่อนะผมการหล่อก็ใช้เป็นปูนนะผมปูนจะค่อนข้างละเอียดกว่าดินนะผม ก็เลยพระก็เลยออกมา ค่อนข้างละเอียดนะผมค่อนข้างตึงและละเอียดนะผมพระแต่ถ้าสมัยก่อนนะผมรูปหล่อโบราณนะผมจะใช้เป็นดินพวกอะไรมากกว่านะครับผมก็เลย พระอาจจะไม่ค่อย สวยนะผม อย่างเช่นหลวงพ่อเงินนะผมสมัยก่อนนะผม เป็นใช้เป็นดินนะผม ก็ รุ่นนี้นะผมก็ใช้เป็นปูนขาวนะผมหรือว่าขี้เบ้านะผม ที่หลายคนเรียกคราบขี้เบ้านะผมที่ ติดตามซอกนะผม สีขาวๆนะผม คราบขี้เบ้านะผมบางคนเรียกคราบขี้เบ้านะฮะ คราวนี้ผม สังเกตนะผมลักษณะผิวนะผมจะตึงนะครับผม องค์นี้นะผม หูตาจมูกคมต้องคมนะครับผม นี่ครับผม อาจจะไม่เต็มบ้างก็นะผม แต่ผิวต้องตึงนะผม บางที่อาจไม่เต็มนะผมแต่ส่วนน้อยนะผม พอรูปหล่อนะผมรูปหล่อเป็นธรรมชาติของรูปหล่อนะผม ส่วนด้านหลังนะฮะ นี่ครับผม องค์นี้ค่อนข้างสวยพอสมควรเลยนะฮะ แต่องค์นี้มีเจ้าของแล้วผมก่อนส่งมอบนะผมเดี๋ยวผมขอรีวิวก่อนส่งมอบนะ เป็นพระดีพิธีใหญ่พิธีหนึ่งนะผมอนาคตมีแน่นอนนะผม อนาคตไปไกลแน่นอนนะ แล้วก็จุดตายที่ดูหลักๆนะผมก็ส่วนใหญ่เขาดูก้นกันนะฮะก้นก็คือต้องกลึงค่อนข้างละเอียดนะผม นี่ผมก้นก็เป็นรูป พระหล่อนะผมก็ ถอดออกมา ตัดออกมาจากชนวนอีกทีนะผมชนวนหล่อชนวนนะฮะ ช่อชนวนนะผมตัดออกมาช่อชนวนแล้วก็ทำการกลึงนะผม กลึงนี่ค่อนข้างละเอียดนะครับผมถ้ากลึงแบบ ไม่ละเอียดนี่ โอกาสเก๊ค่อนข้างสูงนะผม เนี่ยผม กิ่งเนี่ยผม กริ่งที่อุดนะครับผมเป็นฝาอุดมากกว่านะฮะฝาอุดนะครับผม ฝาอุดนี่ค่อนข้างละเอียดนะผม สังเกตนะฮะ แล้วก็ขอบๆนี่ จะส่วนใหญ่ส่วนมากนะผมจะไม่ค่อยเต็มนะผม ถ้าเต็ม 100% นี่ก็โอกาสเก๊ก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะผมเพราะ พระจริงๆเนี่ยพระแท้เนี่ยเขาถอดออกมาจากช่อชนวนแล้วก็เอามากลึงทำการกลึงอีกทีนะผม แล้วก็ลักษณะโค้ดนะผม นี่นะฮะ ก็จะมีเนื้อทองคำนะผมเนื้อทองคำก็มีนะผม ตอก2โค้ดนะผม ถ้าเนื้อทองคำกิ่งหรือว่ากิ่งฝาอุดขออภัยครับผมฝาอุดทองคำนะผม ก็องค์นี้ก็ก่อนส่งมอบนะผม เห็นไหมจดจำพยายามจดจำให้ได้นะผมจดจำ ฝาอุดเนี่ยนะผม จุดตายหลักๆในการดูแล้วผมใต้ฐานนะฮะ กลึงค่อนข้างละเอียดนะผม ก็องค์นี้มีเจ้าของนะผม สำหรับใครที่สนใจเหรียญอื่นนะผม ขอเจอกันคลิปหน้าก็ฝากกดติดตามด้วยนะผมวันนี้ผมมีพุทธคุณขอกราบลาแต่เพียงนี้เนี่ยผมขอบคุณครับ